ลราม่บบว่ามันเ,เป็นยังงแต่ในโจทย์ล่านี้ยงปสุรทีนีมาแต่ในโจลาสุนี้เนียดเด่ยปัตเตเดอสกลงลมไท้ลงเนี่ยเวลเปยชีย,อยเอาเนะาะประถมสองแตงงวว่นโจเตอวาชัวเตโกวออนวันอออกออกวันออกพออันพันสออาสาพันสาวันออก พันเสาเตียวโลก้เตียนตึงเจีจ๋ยเจกับเบื่อตึงอะมีเตียนอะทั้งในเตียนตึงเจี๋ยมีทัปงยบ่เนาะแล้วตะคู่กะปบ่อลอยปล่อยมาเอกปล่อยโลดจ้คออ,อมอคมมีบองปล่อยคมมีบองโลเดเ้ะเตียวโลกา้าฟัง โลดเจคงหมิงติงมีบองฟังคงหมิงติงมีบองโลดเจนาตะคาทอวอไอทาวายปูจอเอทออุป,ป้อทุบทอเอียนอเทียนทุบเทียนสีมีทาวายทุบเทียนสีมีปูจอเอเตียนทวนเอหยูติงสีมี เตียงยเติงซีมีโทนเนะหอวอไอไหวไม่โทรไหว,วกระโดดเดพอออพอไม่เอกพ่อมอเอแม่ไม่เอกแม่พ่อแม่มีบะไหวพ่อแม่ลูกจีมีบะกูกระโดดเดกุ้ย,กยไปกระโดดเดะยูเดบีเดะจังเปยลูกจีกุ้ยไปจังเปยลูกจีตัวมากกกระโดดเด ไอ้ตัวเติบไอ้นะสอนตะคั่วเนาะซออุคอสุกซออะนอสานสุกสานเปียวชวนบาเซสุกสานวันออกพันษาเปียวชวนเซียตะทิงจั่วผิดไปเซเปลี่ยนตงเจีมีทมป่วยควายเล่อเปียวชวนเนี่ยเปลี่ยนตงเจีควายเล่อเจเซียตะทิงจั่วมีทมป่วยผิดไปเซ